สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ หัวหน้าพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกต.มีมติว่าจะให้ยกคำร้องผมในคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องการรู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังลงสมัครจากการถือหุ้น ไอทีวี โดยคณะกรรมการสืบสวนมีเหตุผลสำคัญว่าบริษัท ไอทีวี ไม่มีการดำเนินกิจการและไม่มีรายได้จากการเป็นสื่อจึงไม่ถือว่าผมมีความผิด ผมยืนยันอีกครั้งว่าคดีหุ้น ไอทีวี ของผมเป็นที่น่าสงสัยว่าเป็นการจงใจกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่ เพราะผมถือหุ้นนี้มาตลอดเวลาที่ทำงานการเมืองเป็นสสมาสี่ปีแต่เพิ่งจะเกิดการร้องเรียนกันขึ้นในเวลาที่ผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและยังมีการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้าการเสนอชื่อผมต่อสภาไม่กี่วันรวมถึงมีหลักฐานความผิดปกติมากมายที่บ่งชี้ว่ามีความพยายามปลุกปั่นให้บริษัท ไอทีวี ซึ่งเลิกกิจการสื่อไปนานกว่าสิบปีกลับมาเป็นหุ้นสื่อให้ได้ มาวันนี้ที่มีการเปิดเผยมติของคณะกรรมการไต่สวนออกสู่สาธารณะแล้วว่าผมไม่ผิดทำให้มีประเด็นคำถามที่ผมขอถามไปยังกกต.คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนดังกล่าวซึ่งทำคดีมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มีมติก่อนที่กกต.จะพิจารณาส่งคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ถึงแม้ว่ากกต.จะอ้างว่าการพิจารณาของคณะกรรมการสืบสวนไต่สวน เป็นคนละกระบวนการกับการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแต่คณะกรรมการสืบสวนซึ่งเป็นคณะกรรมการที่รวบรวมพยานหลักฐานและเรียกพยานบุคคลมาสอบข้อเท็จจริงได้เห็นข้อเท็จจริงว่า ไอทีวี มิได้ประกอบกิจการสื่อและมิได้มีรายได้จากกิจการสื่อมวลชนในขณะที่ผมสมัครรับเลือกตั้งแต่อย่างใด แต่กกต.กลับยังยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยละเลยข้อเท็จจริงบางประการที่คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนได้หยิบยกมาพิจารณาและละเลยแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่เคยวางหลักเรื่องการมีรายได้และที่มาของรายได้เป็นเกณฑ์ว่าบริษัทใดเป็นสื่อหรือไม่ การที่คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนมีมติว่าหุ้น ไอทีวี ไม่ใช่หุ้นสื่อนอกจากจะสอดคล้องกับแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็สอดรับกับความเห็นของประชาชนทั่วไปอีกด้วยดังนั้นการสั่งให้ผมหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งๆที่ ไอทีวี และ InTouch ซึ่งเป็นบริษัทแม่ล้วนแต่มีเอกสารงบการเงินยืนยันว่า ไอทีวี หยุดประกอบกิจการและไม่มีรายได้จากการประกอบกิจการสื่อประกอบกับคดีหุ้นสื่อนอกจากคดีคุณธนาธรของสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณ หกสิบ คนศาลก็ไม่ได้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใดแต่ในคดีผมกลับสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมจึงขอให้สังคมพิจารณาว่าการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมมีความเป็นธรรมหรือไม่ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีที่ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนายอิทธิพรบุญประคองระบุก่อนหน้านี้ว่าสำนวนการสอบสวนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์จะลงสมัครรับเลือกตั้งตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บหกเพราะเหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน สี่หมื่นสองพัน หุ้นถูกส่งมายังชั้นสำนักงานซึ่งมีรายงานว่าผลสอบที่คณะกรรมการไต่สวนดำเนินการสืบสวนไต่สวนแล้วเสร็จสิ้น ได้เสนอความเห็นว่าเห็นควรให้ยกคำร้องด้วยเหตุผลว่าการดำเนินการตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นคดีอาญาที่ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจน แต่ขณะเปิดสมัครรับเลือกตั้งสสวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่พบว่าบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนมีการประกอบกิจการอยู่และมีรายได้จากการทำสื่อ ทั้งนี้คณะกรรมการไต่สวนได้สรุปสำนวนและเสนอรายงานไปยังเลขาธิการกกต.ซึ่งได้มอบรองเลขาธิการกกต.ดำเนินการจ่ายสำนวนดังกล่าวให้คณะอนุกรรมการวินิจฉัยคำร้องและปัญหาหรือข้อโต้แย้งพิจารณาตามที่ระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวน ไต่สวนการวินิจฉัยชี้ขาด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดไว้ก่อนที่จะเสนอให้กกต.วินิจฉัย อย่างไรก็ตามการพิจารณาเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านของคณะอนุกรรมการวินิจฉัยหลายกรณีเมื่อสอบสวนแล้วไม่เห็นด้วยกับความเห็นของคณะกรรมการไต่สวนโดยเมื่อคณะอนุกรรมการวินิจฉัยได้รับสำนวนหากเห็นว่ามีประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนมีข้อสงสัย ก็จะดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม รวมทั้งการเรียกผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงซึ่งในกรณีนี้คาดว่าคณะอนุกรรมการวินิจฉัยจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมและแจ้งให้นายพิธาได้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหารวมทั้งมีความเป็นไปได้ที่จะรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคำร้องที่กกต.ยื่นตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ขอให้วินิจฉัยสถานะสสของนายพิธาจากเหตุเดียวกันก่อนที่จะสรุปสำนวนพร้อมความเห็นเสนอกกต.พิจารณาเช่นที่เคยดำเนินการกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เมื่อครั้งถือหุ้นสื่อวีลัคมีเดีย สำหรับการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หากที่สุดกกต.มีมติเห็นว่าผู้สมัครรายนั้นรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังคงลงสมัครก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานไปแจ้งความดำเนินคดีอาญาต่อพนักงานสอบสวนซึ่งพนักงานสอบสวนเมื่อดำเนินการสอบสวนแล้วเสร็จก็จะส่งเรื่องให้กับอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลอาญาซึ่งที่ผ่านมาในกรณีนายธนาธรแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยว่านายธนาธรมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งแต่เมื่อกกต.ดำเนินคดีอาญาอัยการกลับมีคำสั่งไม่ฟ้องโดยมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกำหนดไว้ว่าผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ